สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับบอสนะครับก็วันนี้นะครับผมอยากจะพามาดู Tissot ตัวหนึ่งที่ใครที่ชอบลักษณะที่แบบเห็นชัดตัวเรือนใหญ่นะครับเต็มข้อแขนหรือว่าอยากใส่เกินข้อแขนเนี่ยผมว่าเรือนนี้ต้องผ่านตาเพื่อนๆแน่นอนนะครับตัวนี้จะมีชื่อว่า TISSOT CHRONO XL ซึ่งจริงๆเนี่ยใน CHRONO XL หรือว่า XL Series หรือว่าในคอลเลกชันของ Tissot เนี่ยก็จะแบ่งออกอีกหลายๆตัวนะครับแต่ว่าตัวนี้จะอยู่ใน คลาสสิกนะครับซึ่งคลาสสิกของเขาเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะออกดูเรียบๆแล้วก็ดูแบบ แป๊บเดียวเราจะรู้เลยว่ามันดูง่ายมันอ่านเวลาง่ายมากๆนะครับตัวนี้จะXL ก็มีความหมายก็คือว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยจะทำเป็นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่แบบอยากใส่ oversize หรือว่าอยากใส่นาฬิกาเรือนใหญ่นิดนึงนะครับซึ่งก็เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับวันนี้ผมจะหยิบมา3เรือนนะครับของอยู่ใน CHRONO XL Classic นะครับซึ่งผมหยิบมา3เรือนนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับหน้าน้ำเงินตัวนี้ตัวที่1นะครับแล้วก็จะมี เรือนเหล็กสายหนังหน้าดำออกเทาๆนะตัวนี้สวยมากอีก1เรือนแล้วก็จะมีตัว ทองนะครับหน้าขาวอีก1เรือนนะครับซึ่งทุกอย่าง3เรือนนี้เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างแต่ต่างกันแค่สีกับลักษณะของสายเฉยๆนะครับถ้าเป็นตัวเทาๆตัวดำๆเนี่ยนะหน้าตาแบบสีดำเนี่ยแล้วก็ออกเงาเนี่ยหูสายของเขาจะเป็นหูเหล็กนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรือนทองแบบเนี้ยหรือว่า rose gold เนี่ยหูสายของเขาจะเป็นแบบ ตัวเรือนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดต่างๆของเจ้าเรือนเหล็กกันก่อนนะ ก็อย่างที่บอกนะครับตัว CHRONO XL นะครับก็ตัวนี้จะเป็นคลาสสิกตัวนี้จะขนาด 45 มิลลิเมตรก็หมายถึงตัวเรือนเลยนะครับตัวนี้จะขนาด 45 มิลลิเมตรนะครับก็เดี๋ยววัดให้ดูเลย นี่นะครับ นี่ 45 เป๊ะๆเลยนะครับ 45 นะครับตัวนี้ความหนาของเขาจะอยู่ประมาณ 11 มิลลิเมตรคือ 11 มิลแหละนะครับ นี่นะครับ 11 มิล หูสายของเขาจะใช้เบอร์ 22 อย่างแน่นอนนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตได้เลยโดยส่วนใหญ่แล้วเกือบ 95% ถ้าตัวเรือนนาฬิกาเนี่ย 45 เมื่อไหร่นะตัวเรือนนะไม่ใช่หน้าปัดตัวเรือนนะ 45 เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะใช้เบอร์ 22 เกือบ 100% เลยบางทีเราไม่ต้องดูสายเลยยกเว้นซูโม่ของเซโก้อันเนี้ยจะแปลกกว่าเพื่อนเลยนะครับเขาจะใช้สายเบอร์เล็กเบอร์ 20 นะครับซึ่งตัวเรือนใหญ่นะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าซูโม่เรือนนั้นนะ นี่นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูหรูหราแล้วก็การอ่านค่าเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มตัวขีดนะครับตัวนี้ดูง่ายสุดๆก็ใครที่กำลังมองหานาฬิกาดูเรียบๆแล้วก็ดูเวลาง่ายๆแบบพลิกข้อมือปุ๊บรู้เวลาเลยอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์สุดๆนะครับ แน่นอนพวกนี้เป็นกระจก sapphire หมดละแล้วก็ตัว3ปุ่มนี้ก็แน่นอนเป็นฟังก์ชัน อย่างที่บอก chrono ก็คือ chronograph นั่นเองนะครับ XL ก็มาจากการที่เขาทำตัวเรือนออกมาใหญ่นะครับคือค่อนข้างที่จะออกมาหลายตัวนะ CHRONO XL Classic แต่ว่า ลักษณะต่างๆเนี่ย ก็จะต่างกันแค่หน้าปัดหน้าสีหรือว่าอะไรแค่นี้แต่รูปแบบหรือว่าตัวเครื่องจะเหมือนกันหมดนะครับ ก็เราสามารถเลือกหรือว่าต้องการรุ่นไหนสีไหนเราก็สามารถเลือกได้เลยนะค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับทุกกลุ่มเลยนะครับ ก็ เรามาอธิบายตัวหน้าปัดกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบยังไม่ค่อย เข้าใจตัว3 3 4 5 6 เข็มอะไรแบบนี้นะตัวนี้นะครับถ้าในเราภาษาช่างนะเราจะเรียกว่านาฬิกากี่เข็มนะเราเพิ่งลองนับดู 1 2 3 4 5 6 เป็นนาฬิกา 6 เข็มนะครับตัวนี้จะเป็นนาฬิกา 6 เข็มซึ่งการทำงานของเจ้าเรือนนี้ก็ นี่ ติดกับนี่นะครับให้เราลองดูนะตัวที่เป็นเข็มวินาทีของเจ้าเรือนนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะมันจะไม่ใช่เข็มที่ยาวที่สุดเข็มที่ยาวที่สุดเนี่ยจะเป็นเข็มจับเวลานะครับผมส่วนเข็มที่มันกำลังเดินอยู่เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเข็มวินาทีนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้นิดนึงนะ นี่นะครับ โอ้โหแบบหน้าปัดแบบตอนนี้กระจกแบบมีรอยจุดขาวๆเพื่อนลองดูนะคือหน้าปัดของเขาเป็น sapphire ที่ใสมากๆดูนะผมจะเอาผ้าเช็ด นี่ คือแบบออกหมดแล้วก็ใสมากๆนะครับค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึงนะเพราะว่าเข็มของเขาเป็นสีเงินนะครับนี่มันเดินละ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันจับเวลาปุ๊บเนี่ยเรากดตำแหน่งนี้1ครั้ง เหมือนกันเลยครับระบบเดียวกันครับก็หมุนครบ1ครั้งด้านในนี้นะก็เข็มนี้ก็จะขยับ1ขีดพอเข็มยาวเนี่ยครบ1รอบเมื่อไหร่เข็มข้างในนี้ก็ขยับ1ขีดนะครับพอเราอยากยกเลิกหรือว่าอยาก stop ก็กดปุ่มเดิม1ครั้งแล้วก็กดปุ่มข้างล่างมันก็จะเด้งกลับซึ่งเกือบ 95% นาฬิกาโครโนกราฟหรือนาฬิกาจับเวลาบนโลกนะก็จะทำงานโดยลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับก็ดูง่ายดูเวลาง่ายนะครับวันที่ก็ช่องสีขาวแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เม็ดของเรือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับก็เวลาเราปรับเวลาหมุนเนี่ยค่อนข้างที่ทำง่าย มากๆโดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องมาหมุนเกลียวเลยนะครับผมซึ่งใครที่ชอบเม็ดใหญ่แบบนี้ก็สามารถ เล็งตัวนี้ได้เลยนะครับซึ่งการปรับเวลาเนี่ยซึ่งล็อกแรกอย่างเงี้ยของเขาก็จะเป็นตัวการปรับวันที่แน่นอนนะครับเนี่ย เราลองหมุนได้เลยนะถ้าเกิดเราหมุนไปข้างหน้าเนี่ย วันที่ไม่ขยับใช่ไหมเราลองหมุนกลับดู มันต้องขยับอันนี้คือการดูว่ามันจะขยับด้านไหนซึ่งหมุนได้เลยครับไม่มีเสียนะครับเราสามารถหมุนปรับได้เลยนะครับผมพอเราได้วันที่เสร็จแล้วนะเราก็ดึง1ล็อกอีก1ล็อกแล้วก็จะเป็นตัวการตั้งเข็มนะครับผม นี่นะครับตั้งเข็ม ก็พอใช้เสร็จก็กดก็จบนะครับตัวนี้ไม่ใช่แบบเม็ดเกลียวก็สบายใจได้นะครับไม่ต้องมาขันเม็ดนะครับผม ก็โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นนาฬิกาดำน้ำหรือ diver เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบฝาอัดนะถ้าเป็นแบบของยี่ห้อ Tissot นะครับโดยถ้าเราพูดถึงฝาอัดของแบรนด์นี้เนี่ยมันจะมีลักษณะที่กันน้ำที่100 เมตรเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนบานพับครับก็เป็นแบบบีบนะครับเป็นแบบชั้นเดียวนะครับค่อนข้างที่จะดูแน่นหนาแล้วก็เรียบๆนะครับ สายของเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นสายสเตนเลสอย่างดีนะครับสวยสวยมากขัดเงารอบตัวเรือนเลยนะครับรวมถึงบานพับสายทุกอย่างเงาหมดนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบนาฬิกาแนวแบบเนี้ย หรือว่าชอบนาฬิกาแบบสายละสวยๆขึ้นข้อเงาๆนะต้องชอบเรือนนี้แน่ๆนะครับผมตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 13,400 เท่านั้นเองนะครับตัวนี้จัดเป็น1เรือนที่ Popular Vote หรือว่าขายดีสุดๆของทาง Tissot เขาเลยนะครับก็ไม่งั้นเขาคงไม่ทำออกมาเป็นแบบโคตรหลายสีเลยนะครับอีก2สีก็เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูตัวนี้จะเป็นเรือนที่ขายดีเหมือนกันนะครับก็จะมีตัวหน้าขาวตัว rose gold หน้าขาวสายหนังสีดำนะครับและอีกเรือนหนึ่งจะเป็นเรือนเหล็กเหมือนกันแต่ว่าเป็นหน้าดำนะแล้วก็เป็น หูสายเหล็กนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 12,200 เองนะครับตัวนี้ก็จะ 14,600 นะครับซึ่งถ้าตัวเหล็กเมื่อกี้จะอยู่ที่ 13,000 ซึ่งตัวนี้จะแพงกว่านะครับเนื่องจากเป็นสี rose gold นั่นเองนะ ก็ให้ความรู้สึกที่หรูหราแล้วก็อ่านเวลาได้ง่ายๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูลูมิไบต์หรือว่าพรายน้ำของเจ้า รุ่นนี้กันนะครับโดยผมจะยกเจ้าเรือนสายเหล็กนะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับซึ่งลูมิไบต์ของเจ้า3ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันแหละนะครับแต่ผมจะให้ดูตัวเป็นตัวเหล็กนะ โอเค เราไปดูลูมิไบต์หรือว่าพรายน้ำกันนะครับก็อย่างที่บอกนะมันต้องอ่านเวลาง่ายนี่เห็นไหมครับ ก็อ่านง่ายนะครับอ่านง่ายในตอนกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยถ้าเกิดไม่มีไอตัวจุดเล็กๆข้างนอกเนี่ยผมว่าเราก็สามารถอ่านเวลาได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ ทุกจุดทุกตำแหน่งมีบอกหมดนะครับก็สมแล้วที่เป็นนาฬิกา ออกแบบมาเพื่อเราจะได้ดูเวลาง่ายๆแล้วก็ดูแบบคลาสสิกเรียบๆนะ เรือนนี้ก็สวย โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นตัว Tissot หรือว่าแบรนด์สวิสซะส่วนใหญ่ในลูมิไบต์ตอนนี้ในปัจจุบันนะก็จะใช้สีนี้ทั้งหมดนะครับสีฟ้านะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นสีออกแบบ สมัยใหม่หรือว่าสีแบบรุ่นใหม่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นก็จะทำในพวกรุ่น Special Edition นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ขายดีของทาง Tissot นะครับโอเคครับตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับลูมิไบหรือว่าพายน้ำของเจ้าตัว CHRONO XL Classic รุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็ อ่านง่ายดูเวลาง่ายนะครับผมส่วนที่ผมเอามาให้ดูวางตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องได้เมื่อซื้อนาฬิกายี่ห้อนี้นะครับ ก็จะมีใบประกันนะ แล้วก็ตัวคู่มือนะ ส่วนกล่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมพูดไปเยอะละ ก็วันนี้ก็เอามาโชว์ไว้เฉยๆนะครับ ก็ยังไงก็ช่วงนี้ก็เราอยู่บ้านกันเนาะผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้ทุกวันแล้วก็หลากหลายแบรนด์นะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นรุ่นที่แบบผมเห็นว่าโดยส่วนตัวนะที่ชอบที่สุดนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนาฬิกาค่อนข้างรุ่นค่อนข้างเยอะแล้วผมจะเลือกทำนะครับ ซึ่งร้านผมก็มีแบบหลายแบรนด์แล้วก็นาฬิกาแบบเยอะจัดมากๆ คือถ้านับทั้งร้านเนี่ยผมว่าน่าจะมีเกือบ 4,000 เรือนนะ ซึ่งในเซฟด้วยในที่โชว์ด้วยคือเยอะมาก ว่างๆใครมาเชียงใหม่มาเยี่ยมชมที่ร้านได้นะครับ ก็มีบริการช่างเรียบร้อยนะครับ เราสามารถดูแลได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้อยู่บ้านกันสั่งซื้อนาฬิกาออนไลน์ ผมก็รับตัดสายทุกอย่างนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาเราซื้อเนาะเราก็จะไปให้ห้างตัดศูนย์ตัดนะครับ ก็ถ้าเกิดซื้อกับผมก็ผมสามารถตัดให้ไปได้เลย แล้วก็ไปถึงบ้านแล้วก็แกะกล่องนะครับ เราจะได้ใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกไปไหนแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมบอสจาก Wimol Tapae นะครับ ก็ฝากเจ้าตัว TISSOT CHRONO XL Classic นี้ไว้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ